โอ้ยฝนตกแล้ว ลุยกันไปเลยครับ ลองดูว่าจักรยานไฟฟ้าคันนี้ลุยฝนแล้วจะพังหรือไม่พังนะครับ ท่าทางจะตกยาวเลยครับ ทดสอบให้ดูกันนะครับ ว่าถ้าเอารถจักรยานไฟฟ้าตากฝนแช่ทิ้งไว้นานๆ กลับไปบ้านจะพังหรือไม่พังนะครับ นี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับ อากาศเย็นสบายมากๆ นี้ขี่ลุยฝนได้สบายครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบสะพานชันๆด้านหน้าดูนะครับ จะทดสอบดูว่าเกียร์1เกียร์2เกียร์3จะแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่เกียร์1ก่อนนะครับ เกียร์1ลองขึ้นดู โดยใช้แรงส่งนะครับ ห่างประมาณสัก5 เมตรส่งขึ้นไปครับ ขึ้นไม่ไหวนะครับ เกียร์1ขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวเราจะไปลองที่จุดเดิมนะครับ ที่ เกียร์2ครับ ดูซิว่าจะมีกำลังเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเกียร์2เกียร์2เร่งส่งขึ้นมาครับ เกือบถึงครับแต่ขึ้นต่อไม่ไหวครับ ไม่ไหวนะครับ เกือบสุดแล้วเกือบจะรอดแล้วครับแต่ว่า กำลังยังไม่พอ เดี๋ยวไปดูที่เกียร์3กันนะครับ เกียร์3ตอนสวิตช์มาขวาสุดนะครับ เกียร์3ไปกันเลย ไม่ไหวเหมือนกันครับ ทำไมไม่ไหว จริงผมคิดว่าเกียร์3น่าจะ ไหวนะครับ หรือว่าเราส่งช้าไป เดี๋ยวจะลอง ใช้แรงส่งเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ลองดูอีกทีครับ ไม่ไหวอยู่ดีครับ สรุปแล้ว ทางชันๆแบบนี้ เกียร์ไหนก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ยกเว้น ต้องมีแรงส่งหน่อยครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งหลัง เพิ่มขึ้นนะครับเอาสัก10 เมตร เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีก5 เมตรนะครับ ได้แล้วครับได้แล้ว งั้นต้องประเมินเอานะครับว่าสะพานแบบไหนควรเร่งส่ง ประมาณไหนครับ ถ้าเริ่มต้นจากใกล้ๆสะพานก็อาจจะขึ้นไม่ไหวครับ ถ้าเราอยู่ระยะไกลๆแบบนี้นะครับ เร่งส่งขึ้นได้สบายเลยครับ ส่งขึ้นไปเลย เกียร์อะไรก็ขึ้นได้ครับ สรุปผมว่าเกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าเกียร์3จะทำความเร็วได้ สูงกว่าครับ แต่ส่วนการขึ้นทางชันนะครับ ผมว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ครับ ถ้าขึ้นในระยะใกล้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่เอานะอย่ากัดนะ หนีไม่ทันนะ โอ้ย ดีนะไม่มาไล่ หมาไทยชอบขู่ครับ เจอหมาอีกไหมเนี่ย ชักเสียวๆ โอ้ยสดชื่นครับสดชื่นมากๆเลย อากาศหลังฝนตกออกซิเจนสูงมาก ทำให้รู้สึกสดชื่นครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห ว้าว ทางสวยมาก ต้นไม้เยอะมากครับ อากาศนี่ ดีจริงๆ เหมือนเราไปอยู่ตามป่าตามเขาเลยครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาทดสอบระยะทางอะไรนะครับ ก็มาขี่เล่นๆครับ อากาศดีๆ ขี่ไปขี่มาก็สนุกดีครับ มีเวลาว่างก็มาขี่เล่นๆครับ รับอากาศสดชื่น มีรถใหญ่ นะครับ รับอากาศสดชื่นแบบนี้นะครับ อายุยืนครับ เราอยู่แต่ในบ้านนะครับ ทำงานมากๆไม่ดีครับ ออกมารับออกซิเจนกันบ้าง นะครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงครับ ถ้าเป็นจักรยานก็ ถ้าใครไม่ใช่สายปั่นนะครับ จะให้วิ่งมาไกลๆ 4-5 โลก็คงไม่ไหวกัน แต่จักรยานไฟฟ้านี่ ขี่ไป10 กว่าโลยัง ไม่รู้สึกเมื่อยอะไรเลยครับ ขี่กินลมชมวิวไปเรื่อยๆครับ กระจกข้างก็ช่วยได้เยอะเลยครับ ทำให้เราไม่ต้องหันมองครับ ควรเห็นขี่ หันมองแล้วก็มีการ เราเห็นได้ชัดเลยครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คอมันเอียงไปด้านขวานะครับ น่าจะน็อตเริ่มคลายๆออกแล้วครับ ต้องไปปรับตั้งใหม่แล้ว